อยากที่จะเข้าโครงการ Management Trainee อยากจบใหม่และมีรายได้สูงๆไปกับโครงการ Management Trainee เซตหนังสือเล่มนี้ช่วยคุณได้ อีบุ๊กสองเล่มนะคะ หรือใครที่อยากจะเลือกรับเป็นหนังสือจะมีเป็นตัว Youngblood ในขณะที่ข้อสอบ Self Test หนึ่งร้อย ข้อจะเป็นแบบ อีบุ๊กอยู่แล้ว เนื่องจากว่าการทำข้อสอบ Self Test นะทุกคนทุกที่เขาจะให้ทำที่บ้าน เพราะฉะนั้นมันเลยถูกออกแบบให้คุณสามารถเอาไปฝึกและเอาไปทำลงสนามได้จริง ในขณะที่มีน้องๆหลายคนไปแล้วบอกว่าพี่รักข้อสอบเหมือนกันเลยแนวเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นมันคือมันไม่ต่างกันทุกคน ถ้าเราจะผ่านโครงการ Management Trainee เราต้องผ่านรอบแรกก่อน ไม่ว่าจะเป็น UMC UOB โครงการที่หลายๆโครงการนะเขาใช้ข้อสอบที่เป็น เอช เอส แอล กันหมดแล้ว และบางโครงการถึงไม่ใช้ เอช เอส แอล เขาก็สอบแนวเดียวกัน คือ Numerical ที่เป็นตารางเป็นกราฟ หรือ Inductive ที่เป็นรูปภาพ เป็นการวัดตรรกะ logic ในหัวจากการที่ดูภาพ ภาพต่อไปคือภาพอะไร และมีนอกเหนือจากนี้ก็คือว่ามีบางโครงการที่วัด Deductive หรือตรรกะเชิงซ้อน เพราะฉะนั้นคุณสามารถเอาไปฝึกได้เลยทุกคนจะเป็น Management Trainee โครงการไหนประยุกต์ Adaptive ได้หมด ในขณะที่เมื่อผ่านแล้วนะคะ คุณจะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกหรือสัมภาษณ์ หนังสือ Youngblood มันช่วยให้คุณได้ทำสิ่งนั้นเป็นเรื่องง่าย มันคือการเตรียมสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม บางคนมีของแต่ไม่รู้ว่าตัวเองมีอะไร ในขณะที่เมื่ออ่านหนังสือแล้ว คุณจะเหมือนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ Management Trainee ต้องการน่ะคุณจะ acting นำส่งออกมาได้ง่าย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้น้องๆหลายคนของพี่รักทำไมผ่านเป็นเรื่องง่ายมาก โดยเฉพาะเครือ ซี พี ซี พี เอฟ Makro Lotus จะทำต่างกัน จะคัด Assessment คัดคนก่อนคัด test แล้วคัดคนแค่วันเดียว เพราะฉะนั้นน้องพี่รักเนี่ยมีทุกเดือนนะ ไปอยู่โครงการนี้แทบทุกเดือนน่ะมีคนเข้าโครงการนี้ได้หมด แทบทุกรอบจะมีน้องพี่รักไปอยู่ในการคัดเลือกเดือนนึงเขาคัดหลายรอบทุกคน ซึ่งพี่รักจะบอกว่าถ้าคุณเข้าไปแล้ว คุณจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียว ถ้าคุณตกคุณต้องรออีกหกเดือน ถ้าเป็นบริษัทเดียวกันนะ แต่ถ้าเป็นเครือนี้ทั้งเครือตกอันนึงก็ไปสมัครอันใหม่ได้ แต่พี่รักไม่แนะนำให้คุณทำอย่างนั้นเพราะว่าอะไร การเข้า Management Trainee มันควรเกิดจากการตั้งเป้าหมายทุกคน ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะได้อะไรกันแน่ วันนี้ต้องตัดสินใจกับตัวเองเลย ซี พี เอฟ ก็ ซี พี เอฟ Makro ก็ Makro Lotus ก็ Lotus ตัดสินใจแต่แรกแล้วต้องไป all in เพื่อ grab มัน เพราะฉะนั้นใครที่จะไปของเครือนี้พี่รักบอกเลยว่าเซตนี้หลายคนไปก็เอาอยู่ ในขณะที่ถ้าใครบอกไม่ใช่คนที่ทำกิจกรรมมาพี่รักไม่ได้เป็นประธานมาพี่รักไม่มั่นใจเลยพี่รักหรือมองเห็นแต่ปัญหาในทุกโอกาส อันเนี้ยเอาตัวมาอยู่ในโอกาสนะคะ ถ้าคุณอยากจะได้มากๆแต่ยังไม่มั่นใจมาฝึกกับรอบสอนสด รอบสอนสดเดือนเมษาเนี่ยจะจัด สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายนนะสอนแบบกลุ่ม ราคา special price มากๆ ใครสนใจให้ทักเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราได้เลย ในขณะที่ถ้าใครบอกเป็นคนมีของอยู่แล้วเซตหนังสือเริ่มจากตรงนี้ได้เลย โดยที่ถ้าซื้อแบบเซตคุณจะได้คอร์สเรียนออนไลน์ Brief Assessment Day เนี่ยไปด้วย สามสิบ นาที ซึ่งพี่รักบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะ ราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง และใครที่บอกว่าจะไปหลายโครงการพี่รักอ่ะอันนั้นให้ซื้อเป็นเซตออนไลน์แบบ combo set จะได้อีบุ๊กสองเล่ม จะได้คอร์สเรียนวิดีโอ interview สองชั่วโมง จะได้คอร์ส Youngblood ใช้ในการสัมภาษณ์อีก สาม ชั่วโมง ตัวนี้เอาไปงับได้ทุกโอกาส โอเคไหมเพราะฉะนั้นเลือกที่ใช่ที่เหมาะกับตัวเอง ถ้าจะ all in แบบ all in จริงๆ เนี่ย จะไปหลายโครงการก็ให้เรียนเป็นแบบสอนสดหรือ private class แทน จะช่วยได้มากเพราะน้องพี่รัก five day enrichment ตอนนี้นะ บางคนเข้าได้แล้ว สี่สิบ ห้าสิบ เค จบมาก็เข้าได้เลย ในขณะที่บางคนกำลังปักหมุดโครงการใหญ่ๆอยู่ เดือนพฤษภาคมผลลัพธ์จะออกมาทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะไปหลายโครงการแบบนั้นนะ เอาตัวมาอยู่กับรอบสอนสดซะ การเข้า MT ไม่ยากค่ะ คุณแค่ต้องรู้เทคนิค และใครอยากปรึกษาพี่ลักฟรีๆ สามารถปรึกษาได้ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเรา ขอให้ทุกคนโชคดีเปลี่ยนแปลงค่ะ แปด ชั่วโมงต่อวันแล้วรับรายได้ใหม่ไปกับ Management Trainee วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ